สวัสดีค่ะยายเพียร บ้านนาเนาะค่ะเนาะช่องยายเพียรบ้านนาจ้า พาทำเกษตรค่ะมั่งค่ะนี่ อันนี้ก็ สิพามานำเสนอเนาะค่ะเนาะปลูกหญ้าเนาะค่ะเนาะปลูกหญ้าเลี้ยงสัตว์เนาะค่ะเนาะอันนี้ก็เป็นแนวทางอีกทางหนึ่งเป็นทางเลือกเนาะค่ะเนาะเป็นแนวทางเลือกค่ะ เป็นวิถี ทางเลือกค่ะ อันนี้ก็สิปลูกหญ้าหวานมีหญ้าหวานแน่มีหญ้านิวเปียแน่เนาะค่ะเนาะ อันนี้ปลูก ในร่องยางค่ะ ปลูกในร่องยางเล็กค่ะ ค่ะ ปลูกในร่องยางเล็กก็มีแซมต้นประดู่ไปด้วยค่ะ จ้ะ ต้นประดู่นี่เป็นแถวเลยค่ะนะเป็นแถวไปเลยค่ะนะ ต้นประดู่ค่ะ เพิ่งได้2 ปีค่ะ ปลูกเป็นแถวตามร่องยางค่ะ จ้ะนี่มันจะเป็นยางค่ะ ยางนี้ได้ปีกว่าแล้วจะ2 ปีแล้วค่ะนี่ สองฝนยังไม่ถึง2 ปีเพิ่งสองฝน <laughs> ปีกว่า ปีกว่าหน่อยๆจ้ะนี่ เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ ค่ะนี่ก็ปลูกในร่องยางค่ะ ปลูกในร่องยางก็จังปลูก7 คูณ 3นะคะเนาะ7 คูณ 3ในร่องกลางอย่างนี้ค่ะ ในร่องกลางอย่างนี้นี่ ในร่องกลางอย่างนี้เราก็จะปลูก ในร่องกลางอย่างนี้เราก็จะปลูกหญ้านะคะเนาะปลูกหญ้าสุดแนวเลย ปลูกหญ้าสุดแนวเลยค่ะ ปลูกหญ้าสุดแนวไปเลย ก็มีหญ้าหวานอิสราเอลมั่งก็มีหญ้านิวเปียแล้วก็มีลูซี่ด้วยค่ะ ลูซี่จะอยู่ข้างล่างนู้น ลูซี่จะอยู่ข้างล่างสุดๆนู้นสุดๆนู่นแหละค่ะจ้ะ อันนี้เป็นหญ้าหวานเป็น วิธีทางเลือกเนาะค่ะเนาะวิธีทางเลือกปลูกหญ้าเลี้ยงสัตว์ค่ะ จ้ะอันนี้นี่ก็ปลูกในร่องยางค่ะ ในร่องยางเล็กค่ะ ในร่องยางเล็ก ที่ดีกว่าเราจะปล่อยไว้ให้ไม่มีประโยชน์อะไร เราปลูกหญ้าอย่างนี้นะคะนะ เราปลูกหญ้าอย่างนี้ก็จะมีประโยชน์เลี้ยงสัตว์ค่ะ อันนี้ก็ประมาณ9 ไร่ค่ะ ปลูกเต็มหมดเลยค่ะนู่น ยาวขึ้นไปโน่นเลย เต็มหมดเลยค่ะค่ะ จ้ะ อันนี้ก็จะปลูกต้นประดู่แซมไปด้วยนะคะ ปลูกต้นประดู่แซมไปด้วยสวยแล้วค่ะต้นประดู่นี่ จ้ะ นี่ก็มาดูหญ้า มาดูหญ้านิเปียค่ะ จ้ะ โอ้สวยมากแล้วนี่ สวยแล้วนี่2 ปี2 ปีจ้ะนี่จะเป็นนิเปียค่ะ นี่ปลูกนิเปียนะคะ นี่เปียยักษ์ค่ะ ปลูก เป็นนิวเปียยักษ์ กินทั้งปีไม่หมดละค่ะ ควาย4-5 ตัววัว4-5 ตัวนี่กินไม่หมดเลยค่ะ กินตลอดแล้วมีตัดแถวร่องนี้เสร็จก็ทางฝั่งนี้ก็โตขึ้น มันจะผัดกันขึ้นค่ะ ตัดไปเรื่อยๆ เป็นแถวเป็นแนวไปค่ะ มาดูค่ะที่สวยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นยาง ใส่ปุ๋ยแล้ว จ้ะ ยายเพียรบ้านนาพามาชมนะคะนี่ค่ะ นี่ตัดไม่ทันแล้วค่ะนี่เห็นไหมคะ อันนี้มันจะตัดไม่ทันนะคะ มันจะขึ้นแล้วนี่เห็นไหม นี่ มันจะเริ่มแก่แล้ว ตัดไม่ทัน วัวควายกินไม่ทันแล้วเริ่มแก่แล้ว จ้ะ ขนาดนี้เอาไปปลูกได้ค่ะ เอาไปเพาะได้ค่ะนี่ ปลูกได้นี่ตัดลำอย่างนี้อย่างนี้ก็ได้แล้วปลูกได้ เอาไปปลูกแล้วเอาลำนี้เสียบเลยเสียบกับดิน ปลูกเป็นแถวเป็นแนวไปค่ะ มาค่ะ จะพามาชม สวยๆ อากาศก็ร้อนร้อน ค่ะพามาชมนะคะนะ สวยมากค่ะร่องนี้นี่เปียร่องนี้มันจะเป็นหญ้าหวานสับกันไปนะคะสับกันไปยาวลงไปนู่นยาวลงไปนู่นเลย ค่ะยาวลงไปหน่อยค่ะ มีหลายหญ้า <laughs> ค่ะ ยายเพียรก็ไม่ฉีดยานะคะ ไม่ฉีดยา ตัดอย่างเดียวค่ะ ตัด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 ให้เป็นปุ๋ย พอขึ้นแล้วก็ตัดแล้วก็ไถ เอารถไถค่ะ รถไถเล็กนี่ไถ ไถเสร็จแล้วก็ตัดในร่องกลางอย่างนี้ อย่างนี้ อันนี้ตัดแล้วก็มันจะ ขึ้นใหม่ กินไม่ทันเสียดายหญ้าเลยนี่กินไม่ทันเลย จ้ะค่ะ สวยมากเลยค่ะ สวยไหม สวยไหมคะ โอ้ยสวยมากเลย มาค่ะตามมาค่ะ อันนี้ก็เริ่มแก่แล้วหญ้านี้เริ่มแก่แล้ว จ้ะมาดู ลงไปไหมข้างล่างเนาะ นู่นฝั่งโน้นค่ะมองดูค่ะนู่น ฝั่งนู้นเป็นหญ้าลูซี่ค่ะนู่น ฝั่งนู้นจะเป็นหญ้าลูซี่นะคะ จ้ะ เป็นหญ้าลูซี่ค่ะ จ้ะมาค่ะ พาไปชม พาไปชมนะคะ ตามร่องยางมาเลยค่ะ สวยค่ะ ฝั่งนี้ก็หญ้าค่ะปลูกหญ้าไปค่ะ แล้วไปดูหญ้าลูซี่ค่ะข้างล่างนู่น อากาศก็ร้อนร้อน อันนี้เอาไม้มาค้ำต้นยางนะคะเวลาฝนตกมัน ไปค่ะ ถึงแล้วหน่อยค่ะ เป็นหญ้าลูซี่จากฝั่งนี้หญ้าลูซี่นี่ ปลูกไว้ให้วัวให้ควายกินเลี้ยงสัตว์แล้วนะคะเนาะ หมูหมาเป็ดไก่อะไรได้หมดโอ้ยขอโทษค่ะ พูดหมา จ้ะ ตามล่องยางไปค่ะนู่น ฝั่งนู้นค่ะจ้ะ มาค่ะนี่ มาดูค่ะอันนี้จะเป็นหญ้าลูซี่นะคะนะ อันนี้หญ้าลูซี่ค่ะ สวยไหมคะ อันนี้จะเป็นหญ้าลูซี่สวยๆค่ะเห็นไหม อันนี้ก็เริ่มแก่แล้ว อันนี้ก็เริ่มแก่แล้วเนี่ยถ้าแก่มาก ควายก็ไม่ค่อยกินวัวก็ไม่ค่อยกินนะคะมันจะกินอาทิตย์ ยอดมันอย่างนี้ มันจะกินยอดมันอย่างนี้ค่ะ ที่รากมันอย่างนี้มันไม่ค่อยกินหญ้านี้ วัวควายกินยาก อันนี้ควายกินหมดเลยนะคะควายกินเกลี้ยงเลย เราตัดขนาดนี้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  ตัดขนาดนี้ กินเกลี้ยงเลยค่ะจ้า ค่ะ มาชม นี่ใส่ปุ๋ยได้เริ่มเขียวแล้วเริ่มสวยแล้ว เริ่มสวยงามแล้ว เริ่มสวยงามแล้วดูสิคะนี่ ดู ปลูกง่ายค่ะนี่ ปลูกง่ายหญ้าดู กินแค่นี้ก็อิ่มแล้วตัวหนึ่ง <laughs> สวย สวยมากค่ะ สวยมากเลยค่ะ สวยสวยจริงๆนู้น ไปฝั่งนู้น สวยมากเลย สวยมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ สวย นี่ปลูกง่ายค่ะอันนี้ไม่ได้ปลูกแค่รถไถ เขียวมานิดเดียวลงมานี่ เขียวมานิดเดียวก็เกิดแล้ว ค่ะ ปลูกง่าย ปลูกง่ายตายยากค่ะนี่ตายยากเลย นี่กำลังขึ้นใหม่ค่ะ อันนี้กำลังขึ้นใหม่นะคะนะ พอตัดแล้วมันจะขึ้นใหม่อย่างนี้ อันนี้มันจะขึ้นใหม่อย่างนี้นี่ตัดมันขึ้นใหม่กำลังขึ้นใหม่ไปแถวนี่ร่องโน้น ร่องโน้นแนวโน้นกำลังขึ้นใหม่ เห็นไหมคะ ปลูกง่าย ตัดไว้เฉยๆเนี่ย ตัดไว้เฉยๆเห็นไหมงอกแล้วนี่ ปลูกง่ายไม่ต้องปลูกวางไว้อย่างนี้นี่ถ้า หน้าฝนเนี่ยวางไว้อย่างนี้ก็เกิดแล้วนี่ ปลูกง่าย หญ้านี่เปียยักษ์ ไม่ต้องปลูกยากเลย เดิน เดินมาตะนู่น อ้าว มีนกด้วย <laughs> มีนกด้วย ตกใจนก จ้ะ เห็นไหมคะนี่ หญ้าหวาน หญ้านี้กินอร่อยนะคะ วัวควายชอบนี่ หวาน มันหวาน มันอร่อย มันหวาน มันอร่อย จ้า สวยงามมากค่ะ สวยงามมากค่ะ พาชมสวนยางสวยๆ ค่ะ มา ฝั่งนี้ก็สวยค่ะ ฝั่งโน้นก็สวย ฝั่งนี้ก็สวย ค่ะ สวยมาก กินไม่ทันแล้ว เยอะ เยอะมากเลยค่ะ เต็มร่องไปเลยค่ะ มาค่ะ มา ตามมาดู ตามมาดู ตามมาดูสวยๆ ค่ะ ตามมาดูสวยๆ เลย จ้า หน้าฝนก็อย่างนี้นะคะ ถนน <laughs> ถนนตัดผ่าน ดูค่ะ ดู โอ้ สวยมาก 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 ดูค่ะ ดู ปลูกง่ายนี่ ขนาดนี้ก็กินไปตัวหนึ่ง กินไปเถอะค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ค่ะ ช่องยายเพียรค่ะ ช่องยายเพียร ช่องยายเพียรบ้านนาค่ะ